หมวกเลย ว้าว ตอนมา
มาทุกคน
อืม
เอาเลยทุกคนเออ อาการเฮือสสีก็จะประมาณนี้เลยทุกคนใกล้
ทุกคน อ้า ขาวอันนี้พวก มาจับเข้ากล้องนี่เอาเอา
สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในซ่องสาวสีไส้บัวทอง สบายดีตอน ตอนแรงๆทุกคนใกล้สีแรงแล้วตอนนี้ก็คืออ่าเป็นเวลาอยู่สามโมงป่ายเนาะสามโมงป่ายสิเข้า สี่โมง ทุกคนมื้อนี้บ้านสีฝนตกทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเสียงฟ้าดังอยู่เนาะทุกคนเนาะ น้ำท่วม พอดีอ่ามื้อนี้สิกะปิดหานเนาะทุกคนเมื่อวานนี่กะเป็นอ่างานดองหมู่แต่ว่าทุกคนสิบ่ได้ถ่ายให้ อ่า ไอ เอฟ ซี เบิ่งซ้ำเนาะเพราะว่าอ่า มันแม่นหยังว่าทุกคนยามมันติดลิขสิทธิ์หั้นนะเพราะว่ามีเพิ่นเปิดเพลงเนาะเปิดเพลงก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำถ่ายแต่ตอนเฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้สิก็บ่ได้ไปหาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอากาศมัน แบบนี้แหละทุกคนมื้อนี้ก็ฝนตกเนาะทุกคนเนาะตกแฮงทุกคนเลยแบบเป็นอ่ามีลมมีอ่า สไตล์แบบพายุเด้อทุกคนเลยพายุเข้าเนาะตอนนี้น้ำเฮือนสีนะทุกคนว่านี่ ปอ เต็มเลยทุกคน เบิ่ง ตกแฮงขนาดเลย แล้วก็ไฟดับอีกได้ทุกคนเลยตอนหนึ่งเนาะไฟดับแล้วก็มันก็มาแล้วตอนนี้ค่ะพอดีมื้อนี้สิกะสิมา อันนะทุกคนเลยมาเฮ็ดตับ อยากกินตำอ่า ตำข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะก็คือตำขนมจีนสีซื้อมาตั้งแต่มื้อเช้านี้พอดีไปตลาดเนาะไปตลาดแล้วก็พอดีซื้อข้าวปุ้นมาประมาณ อ่าครึ่งโลนี่แหละครึ่งโลกะ สิบห้าพันกีบเนาะทุกคนเนาะป้าทุกคนเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเดี๋ยวสีจะไปเก็บผักบุ้งอยู่หนองก่อนเนาะเพราะว่าสีจะลวกแล้วก็ตำใส่เนาะทุกคนเนาะตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นหรือว่าตำขนมจีนนี่ก็สีกะบ่ได้กินดนแล้วเด้อทุกคนเอ้ยดนแล้วบ่ได้กินค่ะมื้อนี้ก็สิมาตำเนาะทุกคนเนาะรู้สึกอยากอากาศก็เย็นเย็นตะกี้ว่าสิกินตั้งแต่ตอนเที่ยงทุกคนแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันเนาะเพราะว่ามื้อนี้สิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อ่ากินตอนเที่ยงแล้วแหละคิดไปคิดมาโอ้ยว่ายังพันยากตะกี้ว่าสิกินตอนประมาณหนึ่งโมงสองโมงทุกคนเลยแต่ว่า พักผ่อนแหน่จักหน่อยว่าซั่นหารู้สึกเพลียๆได้มาแต่เฮ็ดเวียกซอยหมู่ได้ซะก็เลยหากะสิมาเฮ็ดกินนะทุกคนเนาะตอนนี้น้องก็กำลังดังไฟแล้วก็ต้มน้ำทาเนาะเดี๋ยวสิจะไปเก็บผักบุ้งกันเลยทุกคนผักบุ้งก็อยู่หนองหั่นแหละทุกคนเนาะไปทุกคน let's go อ้าบรรยากาศดีขนาดเลยทุกคนเลยตอนอากาศเฮือสสีก็จะประมาณนี้เลยทุกคนไก่ก็คือลงไปลิ้นขนาดนั้นทุกคนเนาะแบบสตาร์ทแบบมันเคินนะแบบฝนมันตกพายุก็แห้งแห้งทุกคนเลย แต่ว่าบ่ได้เป็นอย่างเนาะบ่ซ้ำสุดก่อนสุดก่อนหาต้นไม้สสีหักเลย อันนี้ก็คือเป็นหน่อไม้ที่ว่าสีหากินประจำเนาะเมื่อเช้านี้สีก็เอาอยู่ในทุกคนเลยแต่ว่าสีบ่ได้อัดคลิปเนาะ นี่บรรยากาศ ฝนตกเช้ายามแลงเนาะทุกคนเนาะก็เป็นเวลาอยู่ สี่โมงแล้วสี่โมงแลงเนาะ งัวกะฮ้องแอ้งแอ้งอยู่ทุกคน บรรยากาศเฮือนสสี ป่ะทุกคนเรามาเก็บผักกันเลยเนาะเดินเฮือนสสีก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ต้นมะม่วงกระดกดกเนาะทุกคน ดกได้ปีนี้นะปีนี้ซ้ำสิกินปีเนี่ย ล้างมากะต่ำเลยนี่นะ นี่ ทุกคน เวลาเฮาย่างมาเนาะ กะต่ำประมาณนี้แหละ <laughs> ต่ำไปนำเลยเพราะว่าเพียงหัวเขาเลยเนาะไง ดกเติบนะ เวลามันสุกนี่กินมันสิหอมหอมทุกคนเลยเวลาอ่ามันสุกแล้วสีจะอ่าถ่ายรีวิวให้เบิ่งเด้อหมากม่วงไข่เนาะหมากม่วงไข่อ่ากะทิเพิ่นว่า มันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะทุกคนเนาะ หมากม่วงไข่นี่สไตล์หมากม่วงไข่เนี่ยตัวใดที่ว่าแซ่บมันหอมเนี่ยต้องหมากม่วงไข่กะทินี่แหละสมเขาว่ากะทิเนาะทุกคนเนาะไป ไปเก็บผักกันเลย โอ้บรรยากาศดีจังเลยหนองสสีก็คือแบบ มีน้ำเลยเด้ออะไรอ่ะอ๋อทุกคนเห็นป่ะป่าได้อะไร โอ้มันก็หลายแต่แบบ มันก็แบบมันแห้งเลยทุกคนเลยแห้งแล้วเนาะตอนที่สีถ่ายตอนนะทุกคนเบิ่งมังยมนี่ มายมตกเนาะ อันนี้เป็นมังยมหวานนะทุกคนเลย ดี มันมันหล่นลงมานะทุกคนเนาะเพราะว่า พายุเข้าดิ อันนี้ก็ต้นมักเล่นนะนี่ค่ะ อ๋อ ต้นอ่า ดอกไม้สสี หัก นี่ทุกคนอ๋อเสียดายเด้เนาะ อืมดอกมันก็หลายดีได้ บ่ได้หามาค้ำเนาะ เดี๋ยวทุกคนผักบุ้งสสีสสีก็สาวตามนี่แหละ ผักบุ้งว้าตัวนั้นพูยาวเลยค่ะคักเลยค่ะยาวคักเด้ นี่เดี๋ยวสิจะไปเอานะทุกคนนี่ คักอะไรนี่งามเลยนี่แบบนี้ ไปเอากันเลย ที่เจ้าหันแล้ว อึ๊บ ว้าวเต็มเลยทุกคนอ้าเต้มา มาเต้อาบน้ำทุกคน อ้า ขาวอันนี้บอก มาจับเข้ากล้องนี่เอาเอาไปแล้วทุกคน โอ้ย ทุกคนเลยใจเถอะสีอยากเห็น ลงมาเบิกเบิก เอากล้องมาก่อน นี่อันนี้ผักสีเนาะเป็นตลอด เป็นตลอดนะ ไม่ได้เป็นแบบกระปิดกระปอยนะทุกคน อ่อนคักเลย ทุกคนผักบงอันนี้แหละสีสสีมักค่ะมักใช่ไหม เวลาต้มกับมี่เนี่ยแซบเนี่ยโอ้ยสีสีเอาขึ้นเพื่อต้มมี่แล้วก็ เพราะว่าสีซื้อมาแล้วมีประมาณสี่ถุง โอ้โห สวยสวย ตามสิกี้ ทุกคนอันนี้ก็คือ หนองสสีเนาะสสีสีย่างไปเลยอ่ะอ่ะ โอ้มันลุบเด้อพี่น้องเด้อมันลุบเด้อสสีกา บนมาเนาะ อ้าวเกือบสสีรุด มาหาปลากันเด้อ หาปลาหรือหาผักวะ โอ้ย โอ้ยดองใหญ่จังวะ มันก็หลายเติบ มันก็หลายเติบเลยทุกคนเลย คักเลย อ่อนเท่าไหร่ ตุ้ยตุ้ย ตำซีกิ ผักของเฮากะจะได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสีจะไป ล้างน้ำแล้วก็โปกก่อนเนาะทุกคนเนาะจากนั้นเฮากะ มาลวกแล้วก็มาตำนะทุกคน ไปถ่ายมาตำแล้วเรียบร้อยทุกคน นี่ตำข้าวปุ้นสสี หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ อยากทุกคนตอนนี้คือหอมมาก มาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำกัน ไปทุกคนเดี๋ยวสีจะตักใส่จานเลยเนาะอืม ตำใส่กับผักบงเนาะผักบงปิดใหม่ๆทุกคน อืมหอมดิมาเด้อทุกคนเด้อ ว้าว ตำยำแรง <laughs> นี่ ยกหมวกเลย ว้าว จะอร่อยมากเลยทุกคน โอ้โอ้ยเอ้ยทุกคนกระปุกเนาะ เดี๋ยวสิจะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นมะเขือนะมะเขือที่สีปลูก ใส่ไปเลย
โอ้ใหญ่คักอะไร มะเขือใหญ่ ว้ายตกแล้ว สีโปกไปทุกคน กับมะเขือใหญ่ กินจุกพูดได้ มากินตำตอนแรง โอ้
ข้าวปุ้น ตำขนมจีน
ตำขนมจีน มะเขือกระเต็มอยู่เนาะ อยากแห้งบริกินโดนเลย ว้าวทุกคนมาเด้อ
มะเขือม่วง
อืม ตู้เอง กองสสีจักเป็ดอีกค่ะ นี่ทุกคน
แต่นอนใหม่
มาแล้วทุกคน อืม มะเขือม่วง ปลูกเอง รสชาติหวานกลมๆอืม
หวานกรอบ
คือข้างในมันสินุ่มนะทุกคน นุ่ม ใหญ่ด้วย อืมบไดกินโดด ใส่อยู่อ่ะ
จ้ะ
อืมเจียวก็มีเลยเมียเดี๋ยวใส่กัน
ยัง
ไม่ใส่กันแล้ว
แบบธรรมชาติ
อร่อยนะ อืม อืม ตอนนี้ฝนจะกำลังตกอยู่ช่วง
ยิบยิบ
ยิบยิบเนาะป้างัวหามีมันกินเบิดงัว
หืม ยัง
เอ้ย มันหน่วงงัว
โอ้ มองใครน่ะ
อืม บรรยากาศฝนริน
อืม
เห็นไหม อยากกินข้าว
จ้าเลยลูกเด้อ
สิ่งเดินทางเลยนะขออีกหน่อยได้ไหม
เออมันระบุกัน เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม มึงแบ่งไว้เหรอ ตอนนี้สิก็กินตำไปที่แฮมฮ้อยเนาะก็คือแบบ แซ่บ <laughs> บ่ได้กินโดดนะนะบ่ได้กินโดดนั่นสิก็กินเป๊ปซี่ ทุกคนตอนนี้คือไฟดับได้ทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้สิก็กินตำเป็นที่แฮมฮ้อยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังชมบรรยากาศ ตอนนี้คือไฟดับได้ทุกคนเลยตอนนี้เป็นเวลาอยู่ห้าโมงแลงแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือฝนก็ ยิบๆอยู่ทุกคนนี่ แต่ว่ามันบ่ได้แห้งเนาะมันแบบยิบๆหั้นนะพอดียิบๆ กินเป๊ปซี่ ป่ะทุกคน คลิปนี้สีก็สิได้จบคลิปไปเด้อ ป่ะทุกคน สีจะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อทุกคนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็รอชมตอนต่อไปว่าสีจะเฮ็ดคลิปหยังลงเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนบ๊ายบาย ลากันไปพร้อมกับบรรยากาศเย็นๆทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ อากาศแบบพอดีเลย ไฟกระดับเนาะจะเสร็จแนวใด